สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะพูดถึงเมทริกซ์นะครับใน อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ก็จะเป็นการบวกและการลบเมทริกซ์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ไปดูกันเลยครับสำหรับการบวกและการลบเมทริกซ์นะครับ ก็มีบทนิยามนะครับ ก็คือถ้า A เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ m คูณครับมีสมาชิกก็คือ เอ ไอ เจ นะครับ แล้วก็ B เท่ากับเมทริกซ์ที่มีสมาชิกเป็น บี ไอ เจ แล้วก็มีมิติ m คูณ n เหมือนกันกับเมทริกซ์ A นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ A บวก B นะครับ ก็เท่ากับ เอ ไอ เจ บวกกับ บี ไอ เจ แล้วก็มีมิติ m คูณ n เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือการนำสมาชิกในตำแหน่งเดียวกันนะครับ มาบวกกันนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ A ลบ B ก็คือการนำ เอ ไอ เจ ลบด้วย บี ไอ เจ นะครับ มีมิติ m คูณ n เหมือนเดิมนะครับ ก็นำสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ ในแถวเดียวกันหลักเดียวกันนะครับ มาลบกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการบวกการลบเมทริกซ์นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือมิติต้องเท่ากันนะครับก็คือเป็นมิติเดียวกันนะครับ แล้วก็นำสมาชิกที่อยู่ในแถวเดียวกันหลักเดียวกันมาบวกหรือลบกันนั่นเองนะครับในกรณีที่ A ลบ A นะครับ จะได้เมทริกซ์ใหม่ มีสมาชิกทุกตัวเป็นศูนย์นะครับ ก็คือตำแหน่งเดียวกันก็เป็นตัวเลขเดียวกันอยู่แล้วนะครับ ลบกันก็กลายเป็นศูนย์นะครับ เมทริกซ์ที่มีสมาชิกทุกตัวเป็นศูนย์นะครับ เราจะเรียกว่าเมทริกซ์ศูนย์นะครับ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็คือมีเลขศูนย์แล้วก็มีขีดอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็แทนเมทริกซ์ศูนย์นะครับ ตัวอย่างนะครับกำหนดเมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์สองคูณสองนะครับ และเมทริกซ์ B ก็เป็นเมทริกซ์สองคูณสอง มีสมาชิกดังนี้นะครับ จงหา A บวก B นะครับ วิธีการก็คือการนำสมาชิกที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ก็คืออยู่แถวเดียวกันหลักเดียวกันมาบวกกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องนำสองนะครับ มาบวกกับสามนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ต่อไปแถวที่หนึ่งหลักที่สองนะครับ มาบวกกันนะครับ ก็จะเป็นลบหนึ่งบวกกับสี่นั่นเองนะครับ และตำแหน่งต่อไปครับห้ามาบวกกับสองครับ ก็อยู่ตำแหน่งนี้ครับ และนำสามมาบวกกับหกครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นเมทริกซ์สองคูณสองเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสองบวกสามตัวนี้ก็เป็นห้านะครับ ลบหนึ่งบวกสี่นะครับ ก็ได้เท่ากับสามนะครับ ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ดนะครับ สามบวกหกก็เป็นเก้า เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ ก็คือเมทริกซ์มีสมาชิกเป็น ดังนี้นะครับก็คือห้า สาม เจ็ด เก้า แบบนี้นะครับก็ วิธีการหลักการบวกเมทริกซ์ก็คือนำตำแหน่งเดียวกันมาบวกกันนั่นเองนะครับก็คืออยู่แถวเดียวกันหลักเดียวกันนะครับมาบวกกันครับ ดูตัวอย่างต่อไปครับ กำหนดเมทริกซ์ C นะครับมีมิติเป็นสองคูณสามนะครับก็คือแถวมีสองแถวนะครับแล้วก็สามหลักนะครับเมทริกซ์ D ก็เป็นเมทริกซ์สองคูณสามนะครับก็คือมีสองแถวสามหลักเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสามารถนำมาบวกลบกันได้นะครับ จงหา C ลบด้วย D นะครับ วิธีการก็คือนำสมาชิกที่อยู่ในแถวเดียวกันหลักเดียวกันมาลบกันนั่นเองนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับก็สามลบด้วยสองนะครับ ตำแหน่งต่อไปสี่ลบด้วยหนึ่งนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็นำห้าลบด้วยศูนย์นะครับ ที่สองนะครับหกลบด้วยลบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ตำแหน่งต่อไปครับเจ็ดลบด้วยลบสองนะครับ ตำแหน่งต่อไปแปดลบด้วยลบสามครับ ขั้นตอนต่อไปก็บวกลบเลขให้ถูกต้องก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับสามลบด้วยสองก็เป็นหนึ่งนะครับสี่ลบด้วยหนึ่งก็เป็นสาม ห้าลบด้วยศูนย์ก็ได้ห้านะครับ หกลบด้วยลบหนึ่งนะครับลบเจอลบแบบนี้กลายเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเจ็ดนั่นเองครับ เจ็ดลบด้วยลบสองก็เป็นเก้านะครับแปดลบด้วยลบสามก็เป็นสิบเอ็ดนะครับ ก็จะได้เมทริกซ์ผลลัพธ์เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับก็คือมีมิติเท่าเดิมนะครับก็คือสองคูณสามเท่าเดิม สมาชิกก็จะเป็นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดนะครับ ไปดูตัวอย่างต่อไปอีกครับจงหาเมทริกซ์ x นะครับเมื่อ เมทริกซ์ ที่มีสมาชิกสี่ สาม แปด สองบวกกับเมทริกซ์ที่มีสมาชิกคือลบสอง สี่ หนึ่ง สามแล้วก็บวกกับเมทริกซ์ x นะครับ ได้ เมทริกซ์ที่เป็นผลลัพธ์คือลบหนึ่ง สี่ สอง ลบห้านะครับ ให้เราหาเมทริกซ์ x นั่นเองนะครับก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าเมทริกซ์ x ที่ได้เนี่ยจะมีมิติเท่าไหร่นะครับก็คือมิติเท่ากับ เมทริกซ์ทั้งสามนี่นั่นเองนะครับก็คือสองคูณสองนะครับการบวกกับลบเมทริกซ์เดียวกันครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็คือมิติต้องเหมือนกันนะครับ ถึงจะบวกลบกันได้นะครับ เราก็จะมาหาเมทริกซ์ x ครับก่อนอื่นนะครับนำสองเมทริกซ์ด้านหน้านี้บวกกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ บวกกันคราวนี้เราจะเขียนแบบ ผลลัพธ์ออกมาเลยนะครับ สี่บวกกับลบสองนะครับก็ได้สองนั่นเองนะครับ สามบวกกับสี่ก็เป็นเจ็ดนะครับ แปดบวกกับหนึ่งนะครับก็เป็นเก้า สองก็นำมาบวกกับสามนะครับก็เป็นห้านะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ เมทริกซ์สอง เจ็ด เก้า ห้าบวกกับเมทริกซ์ x นะครับเท่ากับเมทริกซ์ลบหนึ่ง สี่ สอง ลบห้านะครับ จากนั้นเราก็ย้ายข้างนะครับคล้ายๆกับการดำเนินการของจำนวนจริงนั่นเองนะครับ เราก็ย้ายเมทริกซ์ที่อยู่ด้านหน้า x ไปนะครับ จากบวกนะครับย้ายไปลบนั่นเองนะครับ ย้ายมาลบนะครับ ดังนั้นเมทริกซ์ x ก็คือเกิดจากเมทริกซ์ลบหนึ่ง สี่ สอง ลบห้าลบด้วยเมทริกซ์สอง เจ็ด เก้า ห้านี้นะครับก็นำแต่ละตำแหน่งมาลบกันนะครับ เพื่อหาคำตอบครับ เมทริกซ์ x ที่ได้เป็นคำตอบก็คือ ลบหนึ่งลบด้วยสองนะครับ ก็ได้ลบสามนะครับ ลบเลขให้ถูกนะครับสี่ลบด้วยเจ็ดนะครับก็ได้ ลบสามเช่นเดียวกันครับ สองลบด้วยเก้านะครับสองลบด้วยเก้าก็เป็นลบเจ็ดนะครับ ลบห้า ลบด้วยห้านะครับก็เป็นลบสิบนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้เมทริกซ์ x ก็คือเมทริกซ์สองคูณสองที่มีสมาชิกคือลบสาม ลบสาม ลบเจ็ดแล้วก็ลบสิบนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาสรุปสมบัติของเมทริกซ์เกี่ยวกับการบวกนะครับข้อที่หนึ่งนะครับสมบัติปิดการบวกกล่าวว่านะครับถ้า A และ B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเดียวกันแล้ว A บวก B จะเป็นเมทริกซ์นะครับก็คือสมบัติปิดก็คือ A กับ B เป็นเมทริกซ์บวกกันก็เป็นเมทริกซ์เหมือนเดิมนะครับเขาเรียกว่าสมบัติปิดนะครับ ข้อที่สองนะครับสมบัติการสลับที่การบวกถ้า A และ B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเดียวกันนะครับแล้ว A บวก B จะก็จะเท่ากับ B บวก A นะครับก็คือเมทริกซ์เนี่ยสามารถสลับที่การบวกได้นั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกนะครับถ้า A B และ C เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเดียวกันแล้ว ในวงเล็บนะครับ A บวก B นะครับ แล้วไปบวกกับ C ก็จะเท่ากับ A บวกกับ B บวก C นั่นก็คือ A บวก B ก่อนแล้วก็ค่อยไปบวก C ก็จะมีค่าเท่ากับนำ B มาบวกกับ C ก่อนแล้วค่อยมาบวก A ก็ได้นะครับเขาเรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกนะครับ ข้อที่สี่ครับสมบัติการมีเอกลักษณ์ของการบวก ถ้า A เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเดียวกับ เมทริกซ์ศูนย์นะครับ แล้ว A บวกกับเมทริกซ์ศูนย์ก็จะได้เท่ากับเมทริกซ์ A เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เท่ากับเมทริกซ์ศูนย์บวกกับเมทริกซ์ A นะครับ ก็คือเอกลักษณ์การบวกของเมทริกซ์ A ก็คือเมทริกซ์ศูนย์นั่นเองนะครับ ที่มีมิติเดียวกันนะครับ ข้อที่ห้านะครับ สมบัติการมีตัวผกผันการบวกหรือ inverse นะครับ ถ้า A เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเดียวกับเมทริกซ์ศูนย์แล้วนะครับ A บวกกับลบ A จะได้เมทริกซ์ศูนย์นะครับ ก็จะได้เท่ากับลบ A บวกกับเมทริกซ์ A นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น inverse หรือตัวผกผันการบวกของเมทริกซ์ A ก็คือลบ A นั่นเองนะครับ หรือตัวผกผันการบวกของลบ A ก็คือ A นั่นเองนะครับ ก็คือนำมาบวกกันแล้วได้เอกลักษณ์นะครับ เรียกว่าตัวผกผันนะครับ หรือ inverse นะครับ ก็ให้นักเรียนลองไปฝึกทำแบบฝึกเสริมทักษะที่สามนะครับ สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย